สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปตู้สิ้นเดือนกันเนาะก็เป็นตู้สงครามเลือดพันปี โดยมีตัวละครอย่างมินนี่ มัตสึโมโตะ แล้วก็ยูมิจิกะเนาะสามตัวละครใหม่ด้วยกัน ตู้นี้เนี่ยจะเข้าในวันที่เข้าในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเนาะเวลาบ่ายสองโมง แล้วก็จะหมดในวันที่ สิบห้า เมษายนเวลา บ่ายโมงห้าสิบเก้า โดยตัวตู้นี้เนี่ยเขาก็มีตู้แยกด้วยเนาะพอตู้รวมหมดก็จะเป็นตู้แยกอ่ะมาดูตัวละครกันก่อนเลย ตัวละครตัวแรกเนาะก็คือมินนี่ มินนี่เนี่ยเขาจะเป็นสาย โจมตีระยะใกล้เนาะหรือตีสีแดงเป็นสายตีปกติ การโจมตีของเขาเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดสถานะมึนงงเนาะโดยถ้าไม้ตายก็จะติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถานะนี้จริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูดีมากสักเท่าไหร่เนาะสำหรับสถานะมึนงงเนี่ย แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาจะมีในเรื่องของ debuff อยู่ด้วยเนาะเมื่อเรากดใช้ไปก็จะ debuff มอนบอสอะไรอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็มินนี่เขาจะเป็นทั้ง Star Letter แล้วก็เป็น Quincy เนาะสังกัดของเขา โดยเขาเป็นสังหารหัวหน้าหน่วย อ่ะลิงก์ของเขาเนาะเป็นในเรื่องของลดความเสียหาย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เยอะขึ้นมาจากเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ยก่อนที่มินนี่จะมาตอนนี้ก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เนาะเขาได้ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเพิ่มมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเพิ่มมาแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดี เป็นลิงก์ที่เหมาะกับการเอาไปแบบลิงก์ให้กับตัวละคร พี วี พี ได้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ passive เนาะก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินหนึ่งครั้ง เพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การช็อตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาบิจะมีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติ สองฮิตเนาะเพิ่มเข้าไปอีก สองฮิต แล้วก็มี super armor ด้วย ในการเอามา พี วี พี เนาะ เขาจะได้สถานะอมตะชั่วขณะหนึ่งตอนเริ่มต้น แล้วก็ตัวเขาก็สามารถตีทะลุ barrier ได้ด้วย ในการ พี วี พี อีกเหมือนกันเนาะก็ตัวของเขาเนี่ยก็ตีทะลุอมตะได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น พี วี พี อีกเหมือนกันเนาะก็ เมื่อเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นคนปิดฉากเนี่ยเขาจะสามารถบล็อกการตายเกิดได้ด้วย แล้วก็มีในเรื่องของเฉียดตายเพิ่ม damage ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเลือดเขาต่ำกว่าครึ่งหลอดเนาะเขาจะมีลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็อันนี้ก็ใน พี วี พี อีกเหมือนกันเนาะก็คือ สิบ วิแรก เมื่อเริ่มต้น พี วี พี เนี่ย เขาจะมีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติเพิ่มมาอีกหนึ่งฮิตเท่ากับว่าเขาได้บวกเข้าไปสามฮิตเนาะในสิบวิแรก ก็คือแรงเลยสิบวิแรกคือตีหนัก แล้วก็อันสุดท้ายเนาะอันสุดท้ายก็คืออาบิเดียวกับอิโนเอะพันปีล่าสุดเลยเนาะก็คือ เลือดเหลือหนึ่งไม่ตายอยู่ประมาณสักสิบวิได้เนาะ ก็ค่อนข้างเป็นอาบิที่ เป็นตัวที่สองนะ อาบินี้เขาได้มาเป็นคนที่สองก็เอาไว้ พี วี พี เลย Ability ของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในการ พี วี พี เนาะก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัว meta ตัวใหม่ได้เลยตัวหนึ่ง โดยจริงๆเขาถ้าดูจากสีของตัวละครแล้วก็สังหารเนี่ยเขาค่อนข้างเอามาสู้กับปู่นะ ปู่ร่างย้อนอดีต ก็ถือว่า ดีเลย เป็นตัว พี วี พี ที่ ก็น่าจะโหด ก็อาบิโดยรวมของเขาเนาะก็เป็นตัว พี วี พี เลย พี วี พี แบบจ๋าๆเนาะเป็น meta ตัวใหม่เลยแหละสำหรับตัวมินนี่เนาะ เพราะว่ามีอาบิเดียวกับอิโนเอะด้วยก็ค่อนข้างโกงอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสังเวียนเนาะสังเวียนก็ทั่วๆไปลงได้แต่ก็ธรรมดา เพราะว่าเขามีเลเวลห้าเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของมินนี่กันมาดู
まずは通常攻撃です。
gameplay ของเขากัน ก็การโจมตีปกติของเขาก็เป็นสี่จังหวะเนาะแบบเอาหมัดแบบเขาไปต่อยแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วย
通常攻撃はよん段構成の赤攻撃となっており
ความเร็วก็กลางๆเนาะไม่ได้ดูเร็วมากมายอะไร
続いて強攻撃です。
skill หนึ่งเป็นพุ่งไปทำ damage เนาะ
強攻撃いちは前進しながらの攻撃となります。
ก็ค่อนข้างกว้างอยู่ เป็นแบบพุ่งไปข้างหน้าเนาะ ในส่วนของ skill สองก็คล้ายๆกับ
次に強攻撃にです。
skill หนึ่งเลยเนาะ
強攻撃にも
ก็เป็นพุ่งไปทำ damage เหมือนกัน
前進しながらの攻撃となります。
ซึ่ง damage ก็จะกว้างกว่า skill หนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ
そして強攻撃さんです。
แล้วก็ skill สามก็เป็นด้านหน้าแบบกว้างๆมี
強攻撃さんは
damage ข้างหลัง
自身の周りを含めた前方攻撃です。
ตัวเขาจริงๆก็เน้นการโจมตีปกติเนาะ เพราะ skill ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเป็นสายตีปกติ
最後に必殺技ザ・パワー。
แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาจะได้ debuff ด้วยเนาะ
こちらは衰弱技となります。
เมื่อกดใช้ไป
ダメですよ。
ดูท่าไม้ตายกันหน่อยแล้วกัน
これで終わりです。
ก็
以上、ミニーヤマカロンでした。
ต่อยพื้นแล้วก็ทุ่มพื้น ตัวละครถัดมาเนาะรันเงคุรันเงคุเนี่ยเขาจะเป็นตีสีฟ้าเป็นสาย skill การโจมตีของเขาเนี่ย มีโอกาสทำให้ติดแผลฉกรรจ์ ถ้าไม้ตายจะติดแผลฉกรรจ์แล้วก็ติดน้ำแข็งเนาะสองสถานะด้วยกัน เพราะว่าในท่าไม้ตายของเขาก็จะมี หัวหน้าหน่วยของเขาเนาะก็คือฮิสกายะโผล่มาด้วย ก็เลยมีน้ำแข็งติดมาเนาะ โดยรันเงคุนะก็แน่นอนเนาะเป็นสังกัดยมทูตแล้วก็เป็นสังหารอารันคา ลิงก์ของเขาเนี่ยก็ดีนะ เป็นลิงก์ที่ดีเลย เพิ่มเมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage skill เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี passive ในเรื่องของเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินหนึ่งครั้ง กันไฟไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้เมื่อผ่านฉาก heal เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของรันเงคุก็มีในเรื่องของเกจเนาะที่อยู่ตรงข้างล่างเป็นเมื่อฆ่ามอนเนาะก็จะได้ เมื่อเราฆ่ามอนได้ ยี่สิบ ตัว เขาจะได้เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ตัวได้อีก สี่สิบ ก็คือ ค่อนข้างดีเลยนะ แรงมากๆเหมือนกันว่า ถ้าเอาไปตีกิลก็อาจจะกลางๆเนาะเพราะว่ากว่าจะฆ่ามอนได้แบบครบ ยี่สิบ ตัว สี่สิบ ตัวเนี่ยมันก็แทบจะ หมด wave แล้วอะไรอย่างงี้เนาะก็อาจจะ ค่อนข้างดูไปหนักในการเอาไปเล่นแบบลงดัน limit break อะไรประมาณนั้นเนาะในส่วนของ อาร์ บี เนาะก็จะมีเพิ่มขอบเขตของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit ของ skill สอง hit แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่ม damage ท่าไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ ห้า วิ ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูต สีเขียวเหมือนกับเขาเนี่ย ถ้าเกิดทำให้มอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ย เขาก็จะได้ damage เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย มีลดค่าป้องกันลงด้วยเนาะเมื่อกดใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็มีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน ก็คือจะกระโดดได้ไกลขึ้น ตีทะลุกาดได้ ตีมุดดินได้ แล้วก็มีลด cooldown ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำให้มอนติดสถานะผิดปกติได้เขาจะได้ เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาขณะหนึ่ง ก็อาบีรวมๆของรันงิคุคือแรง ตีกิลเราว่าน่าจะพอไหวด้วยเนาะ แต่ gameplay ก็อาจจะต้องมาดูอีกทีนะว่าจะแบบตีกิลแล้วมันจะดีหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู arena ก่อน arena เนี่ยก็ลงได้อยู่นะ เลเวลห้าได้ damage skill สามสิบ แล้วก็เลเวลสิบได้ super armor ก็พอลงได้ถ้าเราอัพถึงเลเวลสิบก็จะค่อนข้างดี อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของรันเงคุกัน มาดู gameplay ของมาซึโมโตะกัน
まずは通常攻撃です。
ก็เขาเป็นตีสีฟ้าเนาะ
通常攻撃はよん段構成の青攻撃となっております。
ก็เป็นด้านหน้า ปล่อยไปก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะการโจมตีปกติ
続いては強攻撃です。
skill หนึ่ง skill หนึ่งเขาบอกว่าเป็น
強攻撃いちは
skill ผลัก
敵を押し込む前方攻撃です。
เป็น skill แบบผลักมอนนะ แต่ไม่รู้ว่าผลักออกมา <laughs> แล้วเป็นยังไงเพราะว่ามอนตายไวมากดูไม่ค่อยออก
次に強攻撃にです。
ส่วน skill สองเนาะ
強攻撃には
skill สองเป็นรวบ
目の前に敵を集めて攻撃します。
และทำ damage ข้างหน้า ก็ค่อนข้างกว้าง
そして強攻撃さんです。
กว้างเลย แล้วก็ skill สามเป็นทั้งจอเนาะ
強攻撃さんは全画面の攻撃となっています。
ก็ gameplay โดยรวมจริงก็ถือว่าโอเคนะสำหรับมาซึโมโตะ ดูดีอยู่
最後に必殺技、
อ่ะเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันแล้วกันเนาะท่าไม้ตายของเขาจะมีสถานะ
ミルフィーユ大作戦です。
クナイハイネコ。
น้ำแข็งติดมาด้วยเนาะ
行くわよ、ミルフィーユ大作戦。そんな作戦名にした覚えはねえ。
ผมมีฮิซึกายะอยู่ด้วย
以上、松本乱菊でした。
อ่ะตัวละครสุดท้ายเนาะ อายาเซกาวะ ยูมิจิกะเนาะ ก็ยูมิจิกะร่างนี้จะเป็นตีสีแดง เป็นสาย skill แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดลูกกิน ถ้าไม่ตายติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยตัวละครก็แน่นอนเนาะเขาจะเป็นสังกัดยมทูต แล้วก็เป็นสังหารหน่วยศูนย์ ในส่วนของลิงก์ของเขาเนี่ยก็เป็นลิงก์ที่ดีมากๆเลยเนาะ เป็นเมื่อทำให้มอนติดสถานะผิดปกติได้เขาได้ เอส พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาขณะหนึ่ง เป็นลิงก์ที่แบบเดียวกับจางตูเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไปลิงก์ได้แบบดีมากๆด้วยนะ ถ้าต้องการความแรงเนี่ยลิงก์นี้ก็แบบเรียกได้ว่าเพิ่ม damage ให้ผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในส่วนของ passive เนี่ย มีเพิ่มจำนวนโหลดฉุกเฉินหนึ่งครั้ง มีขอบเพิ่มขอบเขตของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีทะลุกาดได้ อาร์ บี เนี่ยจะมีเพิ่ม damage ของท่าไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีลดค่าป้องกันเนาะอยู่อยู่ในท่าไม้ตาย มี super armor ด้วย แล้วก็มีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage จากยมทูตลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลด damage ที่ได้รับลง ก็ถ้าเป็นมอนที่เป็นยมทูตก็เรามอนยมทูตเนี่ยมันก็จะตีเราได้เบาลงด้วยเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เห็นอาบินี้มาค่อนข้างสักพักเหมือนกันนะ รู้สึกไม่ค่อยมีตัวละครที่มีอาบินี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย เมื่อทำให้มอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขามี เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาขณะหนึ่งด้วย ซึ่งมันยังไม่รวมกับลิงของเขาเนาะ ถ้ารวมเข้าไปก็จะเหมือนกับจางตูเลย ก็คือเขาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือแรงมากๆเมื่อทำให้ติดสถานะได้ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติด้วยให้กับมอนที่เป็นสีม่วงนะ เฉพาะสีม่วงเท่านั้น ก็ค่อนข้างดี เอามาเสริมกับตัวของ เอส พี แปดสิบ เนาะ จริงๆเขาได้ เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแหละ เรียกได้ว่าดีมากๆ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเมื่อเราเอาเขาไปตีกิลเขาจะได้คุณสมบัติผู้สังหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปลงดันทั่วๆไป พี วี อี ต่างๆเนี่ยเราเราได้แค่ สามสิบ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าตีกิลเราได้คุณสมบัติตีสีแดงเนี่ยเพิ่ม damage มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาไป ลง พี วี อี เราก็ได้แค่ สิบ แล้วก็อันนี้ก็เขามีเพิ่มพิษของ skill บวกสองเนาะ แต่ถ้าเราเอาเขาไปตีกิลเขาจะได้เป็น บวกสาม ซึ่งถือว่าแรงมากๆเลยในการตีกิลเนาะ ก็เป็นตัวตีกิลที่ดี แล้วก็เรียกได้ว่าเอามาแทนฮิซึกายะนิยายได้เลยนะ ในส่วนของสังเวียน สังเวียนก็ พอลงได้นะ เพราะว่าตัวเขาเองมี super armor อยู่แล้วด้วยก็ลงได้อยู่ ในส่วนของเลเวลห้าจะได้ damage skill เพิ่ม สามสิบ แล้วก็เลเวลสิบเขาจะได้เมื่อเริ่มต้นเขาจะได้กล่องมาเลยบวกสองเนาะ ก็ค่อนข้างเอาไปลงได้อยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ยูมิจิกะกัน อ่ะมาดู gameplay ของยูมิจิกะกันเนาะ
は通常攻撃です。通常攻撃はよん段構成の赤攻撃となっております。
ก็การโจมตีปกติก็ทั่วๆไปเนาะไม่มีอะไรมาก เป็นเอาดาบฟัน ความเร็วก็
続いて強攻撃です。強攻撃いちは奥行きのある前方攻撃です。
กลางๆ skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็นไกลเนาะ skill แบบเน้นความไกล ความกว้างก็ไม่ได้ดู ดู
次に強攻撃にです。
ธรรมดานะ ส่วน skill สองเนี่ยก็จะเหมือนแบมบี้แล้วก็ฮิซึกายะที่เป็นเอ่อฮาโลวีนเนาะ
強攻撃には自身の前方範囲を一定時間攻撃。
ก็คือต้องรอให้เกจหมดเนาะก็จะได้ damage ทั้งหมดไป แต่ถามว่า cancel ได้ไหมก็ cancel ได้
そして強攻撃さんです。
แล้วก็ skill สาม
強攻撃さんは
skill สามเป็นด้านหน้าแบบกว้างๆแล้วก็มี damage ข้างหลังด้วยรอบตัวเนาะ
自身の周りを含めた前方攻撃です。
gameplay ถือว่าค่อนข้าง
最後に必殺技、
โอเคนะแล้วก็เป็นตัวมาตีกิลด้วย
波動のごじゅうなな大地転用です。
เดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันเนาะ
波動のごじゅうなな大地転用。終わりだよ。
以上、綾瀬川弓親でした。
ท่าไม้ตายดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะสำหรับยูมิจิกะโอเคอ่ะมาดูในส่วนของตัวร่วมตู้กันเนาะ
宣伝。
ตัวร่วมตู้เนาะเป็นหกตัวละครจากสงครามเลือดพันปีทั้งหมดเลย โดยตัวที่เกิดใหม่ได้มีแค่สองตัวละครเนาะก็คือในส่วนของอุโนะนะแล้วก็เคียวราคุสองตัวละครนี้เท่านั้นที่เกิดใหม่ได้ในตอนนี้นะ ซึ่งอุโนะฮานะกับเคียวราคุเนี่ยลิงก์ถือว่าค่อนข้างดีอยู่เคียวราคุเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์อุโนะนะจะเป็นในเรื่องของลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์กับเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่พอใช้ได้อยู่นะ แต่สำหรับเคียวราคุเองก็ สีฟ้าเนี่ยจริงๆมันมีตัวละครที่ลิงก์ค่อนข้างดีก็เยอะอยู่เหมือนกันเคียวราคุก็เลยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีลิงก์สีฟ้าดีๆเยอะก็ถือว่าโอเคนะ ดูดีอยู่ แต่ว่ามันก็มีลิงก์แบบอุโนฮานะที่เป็นป้าพันปีร่างร่างเอ่อย้อนอดีตเนาะที่เขาได้เนี่ยสองลิงก์มาเลยเนี่ย เขาลิงก์ค่อนข้างดีกว่าหน่อยเพราะว่าเขาได้ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์เคียวราคุเนี่ยเขาได้แค่สิบก็อาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีนะสำหรับใครที่ไม่ได้มีลิงก์สีฟ้าเยอะอะไรเงี้ยมันก็โอเค อุโนฮานะก็เหมือนกันเนาะก็เป็นลิงก์แบบเอาไว้ พี วี พี ได้เอามาลิงก์ ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีเพราะเป็นลิงก์คู่ที่ได้ใช้เนาะ แต่ว่าสองตัวละครนี้เนี่ยอย่างเคียวราคุเองเนี่ยเราไม่มีเนาะเราจำ gameplay เขาไม่ได้แต่ว่าก็พอใช้ได้นะถ้าจำไม่ผิดส่วนอุโนฮานะเนี่ยถ้าใครมี ห้าทับห้า ก็ยังพอเอาไป พี วี พี ไหวอยู่นะ แต่ของอาจจะต้องแน่นหน่อยเพราะตัวเขาก็เก่าประมาณนึงแต่ว่าอุโนฮานะเป็นตัวละครที่การโจมตีปกติค่อนข้างเร็ว เลยทำให้ตัวเขาก็ดูดีอยู่ถัดมาเนาะก็อิชินอิชินนี่จริงๆเห็นหน้าจนเบื่อแล้วแหละมาบ่อยเหลือเกิน เป็นร่างที่จริงๆเก่งนะ gameplay ดี อาบิอาจจะไม่ได้ดีมากในปัจจุบันเพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้ว แต่ว่าโดยรวมจริงๆก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่ามันมาร่วมตู้ค่อนข้างบ่อยก็เลย <laughs> ค่อนข้างจะแบบว่าเบื่อนิดนึง มาอีกแล้วเนาะแต่ว่าข้อดีของอิชินก็คือเขา สามารถบล็อกการหลบหลีกของมอนที่เป็น hollow ได้เนาะเอาไว้ลงพวกดันคัมภีร์รายสัปดาห์อะไรอย่างงี้เนาะสำหรับใครที่อาจจะไม่มีตัวละครสักเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคเอามาใช้ได้อยู่แล้วก็อาจจะต้องรอเขาเกิดใหม่ด้วยเนาะเพราะว่าแต่อาจจะต้องรอนานหน่อยนะเกิดใหม่เพราะว่า ตอนนี้พวกตัวละครพันปีมันก็น่าจะยังไม่ใกล้ถึงแถวแถวอิชินเท่าไหร่ แล้วก็ถัดมาก็ริวเคนเนาะก็มาบ่อยพอๆกับอิชินเนี่ยแหละสองพ่อเนาะริวเคนเนี่ยดีกว่านิดนึงเพราะว่าลิงเขาได้เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยอาจจะแบบยังพอเอามาใช้ในแง่ของการเป็นลิงได้อยู่ แล้วก็เขาสามารถลงพู่กันได้เนาะพวกที่แบบว่าบล็อกการโจมตีสีฟ้าอะไรเงี้ยเขาลงได้อยู่แต่ว่าเขาไม่มีตีทะลุกาดแล้วก็ skill สองเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า skill สองต้องใช้แบบระยะแบบประชิดมากๆเลยไม่งั้นมันโดนไม่ค่อยแรงนะแล้วก็อิจิโกะร่างผู้ใหญ่อิจิโกะร่างผู้ใหญ่เนี่ยเป็นร่างหนึ่งที่ตอนออกมาก็คือเก่งนะ gameplay ค่อนข้างดูดี ทั้งแบบไกลแล้วก็กว้างแต่ว่าตัวเขาก็ติดปัญหาว่าถ้าสองเป็น buff จะรี skill เนี่ยค่อนข้างนาน ก็เลยไม่ค่อย ได้น่าใช้ขนาดนั้น แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาสังหารได้สองผู้สังหารเนาะเป็นยมทูตกับหัวหน้าหน่วย ก็พอที่จะเอามาเป็นตัวละครในการ sup ตีกิวก็พอได้อยู่เอามาแบบเน้น buff อะไรเงี้ยก็พอไหวเนาะ แต่ว่าถ้าคัมภีร์ไม่สูงมากก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะตัวเขาก็เก่าประมาณนึงแล้วอาบิมันไม่ได้แรงมากแล้วก็ตัวละครสุดท้ายเนาะก็คือแชทแชทเป็นตัวละคร พี วี พี ที่ถามว่าปัจจุบันยังดีอยู่ไหมก็ จริงๆยังใช้ได้ดีประมาณนึงนะแต่ว่าคัมภีร์ก็อาจจะต้องเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าแชทเนี่ยเขามีข้อเสียข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่ของเขาก็คือเขาอ่ะไม่ ไม่สามารถตีทะลุอมตะได้ นั่นคือข้อเสียของเขาแบบ ที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าตัวละครหลายๆตัวมันเป็นอมตะใน พี วี พี กันเยอะ ทำให้แชทเนี่ยมันต้องถึกพอที่จะทนรอพวก เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามหลุดอมตะอะไรเงี้ย มันเลยทำให้แชทอะเสียเปรียบ ถึงแชทเนี่ยจะถึกก็ตาม แต่ว่าพอเจออย่างนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดาย ในภาพรวมตัวละครร่วมตู้นะ สำหรับเราเราถือว่า เฉยๆ ค่อนข้างเป็นตัวละครที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ค่อนข้างกลางๆ อย่างริวเคน อิชินเนี่ยก็มาค่อนข้างบ่อยแล้ว อย่างอุโนะนะ หรือเกียวราคุเองส่วนใหญ่ก็เน้นเอาไปเป็นลิงก์มากกว่าเอามาใช้เนาะ อิจิโกะหรืออิจิโกะอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ แชทเองใน พี วี พี ปัจจุบันก็ คนก็ใช้น้อยลง เพราะว่าแบบเจออิโนเอะไปด้วยอะไรเงี้ยเนาะ มันมีปู่มีอะไรมันก็มีหลายๆตัวละครที่แบบดีกว่าแชท ถ้าเรามีแค่คัมภีร์เดียวด้วย ก็ไม่ค่อยได้น่าใช้ ตัวร่วมตู้ถือว่าไม่ค่อยดี อ่ะมาดูในส่วนของ rate เนาะ rate ก็เป็น rate ทั่วๆไปเนาะ rate หกเปอร์เซ็นต์ โดยการันตีให้ใน step ที่ห้า สิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบ ส่วน step ที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะเป็นการให้ตั๋วการันตีหนึ่งใบ โดยที่เราสามารถเลือกมินนี่ รันงิคุ หรือว่ายูมิจิกะก็ได้ หนึ่งในสามตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลย ถ้าเรากดไปถึงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้แยกกันหน่อย ตู้แยกตู้แรกเนาะก็คือของมินนี่ มินนี่เนี่ยตัวร่วมตู้ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ ดูดีอยู่ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะฮิราโกะ ฮิราโกะเป็นตัวตีกิลที่ดี และได้ buff ด้วย แถม buff ของเขาเป็น super buff คือเรียกได้ว่าเป็นตี เป็นตัว sup ของกิลฮอลโลใกล้ที่ดีมากๆในตอนนี้นะ ส่วนโรสเนี่ย โรสเนี่ยเขาเป็นตัวสังเวียน แต่ว่าเอามาตีกิลพอได้ เขาเป็นเอ่อสังหารยมทูตเนาะระยะไกลก็พอใช้ได้อยู่ เพราะตอนนี้ตัวละครสังหารยมทูตระยะไกลมันก็ไม่ได้มีตัวละคร สายตีปกติที่แบบดูดีอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็สามารถเอารถมาใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ดีมากนะ แล้วก็ปู่ ปู่เป็นสังหาร ถ้าจำผิดน่าจะเป็นมนุษย์นะ ก็เป็นตัวสังเวียนเหมือนกัน gameplay ค่อนข้างดูดีแรงด้วยเนาะสำหรับปู่ก็ เอาไปลงสังเวียนก็ค่อนข้างเล่นได้สนุกอยู่ ตัวร่วมตู้ของมินนี่เราถือว่าโอเคนะ ค่อนข้างอยู่ในระในระดับที่ โอเคเลย ไม่แย่ ไม่ได้ใส่ตัวที่รู้สึกว่าแบบใส่มาทำไมอะไรขนาดนั้นนะ ถึงบางตัวจะเห็นหน้าบ่อยๆก็ตาม อ่ะถัดไป รันงิคุเนาะจะเป็นตู้ถัดมาจากมินนี่ โดยตัวร่วมตู้ก็ตัวร่วมตู้ของ รันงิคุค่อนข้าง พูดยาก สตาร์กเนี่ย gameplay ไม่ดี แต่ลิงก็ไม่น่าได้ใช้ขนาดนั้น เพราะว่ารู้สึกจะเป็นลิงเลือดเต็มเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่ค่อยเป็นลิงที่แบบได้เอามาใช้อะไรขนาดนั้น ส่วนงินเนี่ย งินยังโอเค เพราะว่ารู้สึกเขาจะเป็นตัวเพิ่ม drop ได้ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะ drop น้ำหอมกับหยดน้ำได้นะ น้ำหอมเล็กกับหยดน้ำ แล้วก็ลิงรู้สึกลิงเขาจะเป็น drop หยาดน้ำ ถ้าจำไม่ผิด ก็ยังพอเอามาใช้ได้อยู่นะ เอาไปเป็นลิงก์ก็ยังดี ส่วนเนล เนลเป็นตัวสังเวียน ก็เป็นสังหารยมทูต ก็จะคล้ายๆกับโรสเนาะ คล้ายๆโรสข้างบน แต่ว่าโรสเนี่ยยังดีกว่าในเรื่องของลิงก์นะ โรสเนี่ยได้ damage การโจมตีปกติ สามสิบ แต่เนลได้แค่ ยี่สิบ ตู้รันเยคุตู้แยกเราถือว่าไม่ค่อยน่าเปิด ตู้สุดท้ายเนาะ ยูมิจิกะ ยูมิจิกะ ตัวร่วมตู้ก็ไม่น่าเปิด ฮาริเบลเป็นตัวสังเวียนที่จริงๆเล่นสังเวียนสนุกนะสำหรับฮาริเบล ถ้าเกิดใครไม่มีแล้วบังเอิญได้มาเนี่ยก็ไปลงสังเวียนได้ดีอยู่ ลิซ่าเนี่ยแรงแต่ว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่าสังหารเขามันเป็นสังหารควินซี่ มันก็มีตัวละครที่เก่งๆกว่าเขาอะมีอย่างเช่นปู่แดงอะไรเงี้ย ปู่พันปีสีแดงอะไรเงี้ย ก็ยังดูดีในเรื่องของ gameplay มากกว่า ลิซ่าเองก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ถึงลิซ่าเขาจะมีในเรื่องของ เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ตาม แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่แบบค่อนข้างเฉยๆนิดนึง ส่วนลิลิเนต ลิลิเนต gameplay คือไม่ได้ gameplay คือถือว่าค่อนข้างไปในทางแบบไม่ไม่ดีอะแล้วก็ลิลิเนตเนี่ยก็เป็นตัวสังเวียนเนาะ แต่ว่า gameplay ของเขาคือจริงๆสำหรับเราเนาะ เรามองว่าเอาไปใช้ในสังเวียนคือก็ไม่ได้เก่งอะเป็น gameplay ที่ค่อนข้างแบบเล่น พี วี อี ธรรมดาก็ยังรู้สึกว่าอ่อน ค่อนข้าง gameplay แบบไม่ได้ดีเลย ตัวในตู้ยูมิจิกะก็บอกตามตรงเนาะไม่น่าเปิด เฉยๆมาก เอาจริงๆในบรรดาตู้แยกนะ ถ้าเรามองว่าในสามตู้นี้ตู้ไหนน่าเปิดมากสุดคือของมินนี่นะ คือดูดีดูถือว่าดูดีที่สุดแล้ว ในบรรดาถ้าเทียบกันแค่สาม สามตู้นี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู rate ของตู้แยกกันสักหน่อยนะ rate ตู้แยกเนาะเหมือนเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ มีการันตีให้สองครั้งก็คือห้ากับสิบ แต่ว่าการการันตีของเขาก็คือสามารถออกหลุด rate ได้เนาะไม่ได้จะเขาไม่ได้การันตีว่าเราจะได้สี่ตัวละครด้านบนเนาะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นๆเอาสำหรับตู้นี้นะก็เป็นตู้ที่ดีนะสามตัวสามตัวละครหน้าตู้คือค่อนข้างเก่งมินนี่เนี่ยจะค่อนข้างไปแบบ พี วี พี เลยยูมิจิกะจะไปทางตีกิวรันงิคุเนี่ยก็จะค่อนข้างทั่วๆไปเนาะลง พี วี อี ต่างๆได้แล้วก็น่าจะตีกิวเราคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่เพราะอาบิเขาค่อนข้างแรงเลยคิดว่าเขาก็น่าจะเอามาตีกิวได้ไม่แย่เลยแล้ว gameplay โดยรวมก็ไม่ได้ไม่ได้แย่เนาะ gameplay ค่อนข้างกลางๆใช้ได้ดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของพวก vortex ติดตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะโดยรวมเพราะว่าอาบิเขาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันก็สำหรับตู้นี้เราก็เปิดเนาะตู้นี้เราเปิดตู้นี้เราจะมาเปิดในวันที่สามสิบเอ็ดเนาะวันอาทิตย์เนาะตู้ก็พอตู้เข้ามาเราก็น่าจะมาเปิดประมาณสักสามโมงใครที่อยากมาร่วมลุ้นก็สามารถเข้ามารับชม live stream ได้เนาะในวันที่สามสิบเอ็ดแต่ตู้นี้เนี่ยเราคิดว่าเราคงไม่ได้เปิดเยอะเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่เราแบบว่าชื่นชอบขนาดนั้นเนาะเราก็จะเปิดแค่สักห้า step น่าจะพอ คิดว่าได้สักหนึ่งตัวละครหน้าตู้ก็น่าจะโอเคแหละ ก็สำหรับตู้นี้เนาะใครที่จะเปิดก็ขอให้ได้ตัวที่ต้องการเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย